สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำชีสเค้กหน้าไหม้กันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเตรียมพิมพ์สำหรับอบชีสเค้กหน้าไหม้กันครับวันนี้ผมใช้เป็นพิมพ์ขนาดสามปอนด์แบบถอดก้นได้แล้วเราก็นำกระดาษไขมาวัดกับพิมพ์ให้ใหญ่กว่าพิมพ์พอประมาณครับพอเราได้กระดาษไขตามขนาดที่เราต้องการจากนั้นเราก็พับครึ่งได้เลยครับโดยเราจะพับครึ่งกระดาษไขสองรอบตามคลิปครับ เราก็จะได้กระดาษไขออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับจากนั้นเราก็จะพับแบบมุมทะแยงแบบนี้ครับให้เพื่อนๆพับสักประมาณ สองถึงสาม ทบครับหรือให้ได้เล็กที่สุดครับ หลังจากนั้นเราก็นำกระดาษไขมาวัดที่พิมพ์เค้กครับให้ได้กึ่งกลางประมาณนี้ครับ แล้วเราก็พับกระดาษไขให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วเพื่อนๆก็สามารถคลี่ออกได้เลยครับจากนั้นเพื่อนๆก็กดกระดาษไขลงไปในพิมพ์ก็จะทำให้เรากดกระดาษไขได้ง่ายครับไม่ต้องจับกลีบให้เรียงกันก็ได้นะครับผมกดลงไปแล้วค่อยเก็บขอบที่มุมด้านข้างครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมทำชีสเค้กหน้าไหม้กันเลยครับให้เพื่อนๆเตรียมครีมชีสทั้งหมดห้าร้อยกรัมนำมาพักไว้ที่อุณหภูมิห้องสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับหรือสังเกตว่าครีมชีสของเรานิ่มครับแล้วเราก็เปิดเครื่องตีด้วย speed กลางแล้วค่อยๆปรับเป็น speed สูงครับตีให้พอครีมชีสของเราคลายตัวครับจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เปิดเครื่องตีด้วย speed กลางแล้วค่อยๆปรับเป็น speed สูงสุดครับเราจะตีให้ครีมชีสเนียนและน้ำตาลทรายละลายดีครับในระหว่างที่เพื่อนๆตีสามารถพักปาดขอบอ่างก่อนได้ครับครีมชีสของเราจะได้เข้ากันดีครับพอเราสังเกตว่าครีมชีสและน้ำตาลทรายของเราเนียนดีแล้วเพื่อนๆก็ปิดเครื่องและปาดขอบโถอีกรอบครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมของวิปปิ้งครีมลงไปครับวันนี้พงกี้เลือกใช้ Rich Niagara Farm Fresh Milk ครับโดยเราจะใช้อยู่ที่สองร้อยหกสิบกรัมโดยเพื่อนๆเปิดเครื่องตีด้วย speed ต่ำสุดแล้วก็ค่อยๆเทลงไปจนหมดครับในคลิปวิดีโอผมลืมกดอัดตอนเทวิปปิ้งครีมตั้งแต่ตอนเริ่มต้นครับแต่ก็ไม่ยากครับแค่เพื่อนๆค่อยๆเปิดเครื่องตีด้วย speed ต่ำแล้วก็ค่อยๆเทวิปปิ้งครีมลงไปจนหมดแล้วก็ตีจนกว่าส่วนผสมของเราเนียนเข้ากันดีครับพอเนียนเราก็ปิดเครื่องและปาดขอบโถให้ทั่วอีกรอบหนึ่งครับแล้วเราก็เปิดเครื่องตีต่อด้วย speed ต่ำเหมือนเดิมครับแล้วก็เติมไข่ไก่ลงไปเบอร์สองครับผมใช้ทั้งหมดสามฟองแล้วก็กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาครับให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยใส่ทีละฟองครับพอเราเทไข่ลงไปจนหมดแล้วเราก็ตีต่อแค่พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาไม่นานจากนั้นเราก็ปิดเครื่องและปาดขอบโถให้ทั่วอีกรอบครับเดี๋ยวพงกี้จะถอดหัวตะกร้อออกก่อนครับแล้วเราก็จะมาร่อนแป้งกันครับผมจะใช้เป็นแป้งเค้กทั้งหมดสิบสี่กรัมครับ แล้วเราก็ใช้หัวตะกร้อค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ ไม่ต้องเปิดเครื่องตีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเลมอนลงไปประมาณสักหนึ่งซี่ครับ เพื่อนๆสามารถปรับความเปรี้ยวได้ตามชอบครับ จากนั้นเราก็ใช้หัวตะกร้ออันเดิมครับ ค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยการใช้ไม้พายตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเราก็นำมาเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ครับ แล้วเราก็ใช้ไม้พายค่อยๆเกลี่ยหน้าเค้กของเราให้พอเสมอกันครับ แล้วก็หาไม้ครับผมมาวนเพื่อตัดฟองอากาศอีกรอบนึงก่อนที่เราจะนำเข้าอบครับ วิธีอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับ สำหรับพงกี้จะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบห้า นาทีครับ จากนั้นเราก็จะปรับเป็นไฟบนอย่างเดียว และปรับอุณหภูมิอยู่ที่ สองร้อย องศา แล้วอบต่อประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้ได้สีตามที่เราต้องการครับแล้วเราก็นำชีสเค้กออกจากเตามาวางพักไว้บนตะแกรงประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นต่ออีกประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ หรือเพื่อนๆจะทิ้งข้ามคืนเลยก็ได้เช่นกันครับ เมื่อชีสเค้กของเราเซ็ตตัวดีแล้ว เราก็นำออกจากพิมพ์และแกะกระดาษไขออกครับ เตรียมที่จะมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆกันครับ วันนี้ผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบสอง ชิ้นครับ ทุกครั้งที่เราลงมีดตัดชีสเค้กเพื่อนๆจะต้องนำไปลนไฟให้ร้อนครับ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดมีด แล้วก็นำไปลนไฟใหม่แล้วก็นำมาตัดครับ เราก็จะได้ชีสเค้กหน้าไหม้แบบนี้น่ารับประทานมากๆครับ และวันนี้พงกี้ก็จะบีบวิปครีมของ Rich Niagara Farm Fresh Milk ครับ ตกแต่งให้เพื่อนๆดู หก ชิ้นครับ อีก หก ชิ้นเราก็จะเสิร์ฟแบบไม่แต่งหน้าครับ จากนั้นผมก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ก็จะทำให้ชีสเค้กหน้าไหม้ของเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นครับ และที่สำคัญยังเพิ่มมูลค่าให้กับชีสเค้กหน้าไหม้ของเราอีกด้วยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชีสเค้กหน้าไหม้ของเราในวันนี้ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้พงกี้ด้วยครับ และอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ